มานั่งรับแสงแดดอุ่นๆตอนเช้าๆนะคะ แล้วก็ ชมดอกกุหลาบป่าสีแดงหน้าบ้านค่ะ ตอนนี้หน้าบ้าน Nat เป็นอะไรที่สวยสวยมากๆเลยค่ะ ได้มาเดินรับแสงแดดตอนเช้าๆ แล้วก็ชมดอกไม้สวยๆไปด้วย ฟินสุดๆเลยค่ะ บ้านนี้เขามีรั้วต้นไม้นะคะ เขาตัดต้นไม้ที่เป็นรั้วนะคะ อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบป่าสีแดงนะคะ ฟินสุดๆเลยค่ะ หอมนะคะ เวลาอยู่ใกล้ๆเนี่ยลมโชยๆมาเนี่ยก็จะหอมมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ดอกกุหลาบป่าสีแดงนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ เวลาที่ Nat อยู่ข้างบนบ้านนะคะ แล้วก็มองลงมาก็จะเจอ ซุ้มดอกกุหลาบป่าสีแดงซุ้มเนี้ยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็จะมองเห็นเป็นซุ้มอย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้ดอกไม้กำลังออกเลยค่ะ สวยงามสุดๆเลยค่ะ พามาอวดนะคะ เหมือนเป็น ดอกไม้ที่แบบเหมือนแบบเรามีแจกันธรรมชาตินะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่ Nat มองลงมาจากทางหน้าต่างนะคะ ก็จะเห็น ช่อดอกไม้ธรรมชาตินะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีนะคะ ทางด้านนี้แล้วก็จะมีทางด้านนู้นเป็นซุ้มสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ ที่ห้อยอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็จะสวยงามสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้เขาออกดอกบานสะพรั่งเลยนะคะ เหมือนที่ Nat เคยบอกตอนที่เอามาปลูกใหม่ๆนะคะ เขายังไม่ห้อยออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่เป็นพุ่มเป็นพวงอย่างนี้ ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นพุ่มเป็นพวงออกมาอย่างนี้แล้ว สวยใจละลายมากๆเลยค่ะ ดอกเขาเหมือนแบบใครเอาสีมาเทเลยนะคะ สวยทุกสีค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ผึ้งเขาก็จะชอบนะคะ ชอบมาดูดน้ำหวานนะคะ สวยทุกสีจริงๆค่ะ สวยทุกตรงจริงๆนะคะ มีใครจำดอกไฮเดรนเยียได้บ้างคะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาจะสวยงามเนี่ยค่ะเขาก็ใกล้จะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเวลามาเขาก็จะมาเขียวๆก่อนนะคะ มาเขียวๆก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะค่อยเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ ดอกกุหลาบค่ะ ปีนี้ก็จะเยอะเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็จะเริ่มมาให้เห็นลายๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอชมนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ เวลานัดมองจากบ้านจากทางหน้าต่างมานะคะ ช่อดอกไม้ค่ะ เหมือนแบบดอกไม้ที่ปักในแจกันเลยนะคะ สวยสวยมากๆเลยค่ะ เวลาอยู่อย่างนี้แล้วสวยสวยสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม อากาศดีมากๆเลยค่ะ สวยใจละลายสุดๆเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นดอกลาเวนเดอร์ของเพื่อนบ้านนะคะ เขาก็กำลังจะมานะคะกำลังจะออกดอกค่ะ คุณลุงกับคุณป้าทางโน้นก็ทำความสะอาดรถบ้านนะคะ รถเขาไปพักร้อนเขาก็จะเอารถอย่างเงี้ยค่ะไปจอดนะคะ แล้วก็จะมีห้องนอนห้องครัวนะคะ ก็จะมีเบ็ดเสร็จพร้อมสรรพเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าดอกลาเวนเดอร์เพื่อนบ้านมาเนี่ยน่าจะสวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณมากๆทุกการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ